สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาสุดยอดพระเครื่องโครงการสร้างพระให้แม่ พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านรุ่นย้อนยุค2497 วัดช้างให้ ออกที่วัดห้วยมงคลเมื่อปีพศ2544 นะครับ ในวันนี้ก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดพิมพ์สี่เหลี่ยม เนื้อจินดามณีมหานิยม เลี่ยมไมคอนเดิมจากวัดนะครับนำมาท่านได้ดูได้ชมนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระ อยู่ภายในกรอบนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมามีเงาสะท้อนจากกรอบพลาสติกเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ความคมชัดละเอียดมิติของพิมพ์พระนะครับ มองผ่านทะลุกรอบเข้าไปก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ก็จะมองเห็นเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนกลมนะครับ หน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นตาทั้งสองข้างเป็นร่องลึกนะครับ จมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของริมฝีปาก แล้วก็ลักษณะมิติของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติของใบหูด้านซ้ายขององค์พระ แล้วก็ลักษณะมิติความหนาของใบหูด้านขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างครับก็จะมองเห็นลักษณะของไหล่ขวาโค้งมนูนแล้วก็ต้นแขนขวาหนานูนครับลักษณะมิติของข้อศอกขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังคติมีลักษณะเป็นสันนานูนนะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณหน้าท้องหนึ่งฝ่ามือนะครับ ลักษณะของไหล่ซ้ายโค้งมนูนแล้วก็มิติความหนาของต้นแขนซ้ายนะครับ ลักษณะมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องฝ่ามือนะครับ ลักษณะมิติของฝ่าเท้าซ้ายเป็นสันนูนแล้วก็ลักษณะมิติของฝ่าเท้าขวาเป็นสันนูนชัดเจนนะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายโค้งมนูนแล้วก็ลักษณะมิติของเข่าขวาโค้งมนูนฮะความคมชัดละเอียดมิติของพิมพ์พระ ลักษณะมิติ ความหนาของฐานบัวนะฮะลักษณะมิติของกลีบบัว ความคมชัดละเอียดมิติของพิมพ์พระนะครับ สังเกตก็จะมี มวลสารเนื้อว่านฮะโผล่ขึ้นมาที่องค์พระนะครับ ก็เป็นการ เลี่ยมไมคอนเดิมนะฮะก็เป็นการเก็บรักษาสภาพพระนะฮะความคมชัดละเอียดมิติของพิมพ์พระ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสันเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็เป็น พระเครื่องที่มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์นำมาจัดสร้างนะครับ แล้วก็มีพิธีกรรมในการจัดสร้างมีวาระสำคัญนะครับ พิธีพุทธาภิเษก ที่อุโบสถวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ แล้วก็พิธีมหามังคลาภิเษกที่อุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว2วาระด้วยกันนะครับ ก็เป็น เนื้อจินดามณีมหานิยมนะครับ ความคมชัดละเอียดมิติของพิมพ์พระนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะฮะความคมชัดละเอียดมิติของพิมพ์พระ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าของ องค์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ สังเกตก็จะมองเห็นประกายที่เกิดจากผงแร่นะครับ ที่นำมาจัดสร้างนะฮะ แล้วก็ลักษณะรายละเอียดของมวลสารเนื้อว่านที่ด้านหลังของ องค์พระนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้ก็มีหลายเนื้อนะฮะ มีหลายเนื้อ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับที่ด้านหลังขององค์พระ ความสวยงามของกรอบไมคอนนะฮะ ก็เป็นกรอบไมคอนเดิมของวัดนะครับ ถ้ามีภาพสะท้อนมีเงาสะท้อนจากกรอบพลาสติกเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็เป็นการดูการชมครับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับ ก็เป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะฮะ ก็เป็นพระหลวงพ่อทวดพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ เนื้อจินดามณีมหานิยม ก็เป็น สุดยอดฮะพระโครงการสร้างพระให้แม่นะครับ พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านรุ่นย้อนยุค 2497 วัดช้างให้ออกที่วัดห้วยมงคลเมื่อปีพ.ศ. 2544 นะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็ใช้เวลาเล็กน้อยครับมาดูมาชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นำพาทุกท่านครับมาดูมาชม พระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ